สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นก็มีนิทานสนุกๆ มีชื่อเรื่องว่า โรงเรียนสอนไวรัส ซึ่งแต่งและวาดภาพโดยคุณครูวรรณการภัยนรินทร์หรือคุณครูเบส เป็นเพื่อนของคุณครูเฟิร์นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะรับชมรับฟังกันแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ นิทานเรื่องโรงเรียนสอนไวรัส หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน ตอนที่หนึ่งเรื่องเชื้อไวรัสค่ะ ณ โรงเรียนสอนไวรัสแห่งหนึ่ง มีเหล่าไวรัสเด็กมากมายมาเรียนรวมกัน และโรงเรียนแห่งนี้มีครูไวรัสคอยสอน สอนเจ้าไวรัสเด็กทั้งหลายเพื่อให้ไปยึดครองเมืองแสนสุข ครูบอกว่าคนในเมืองจะไม่เห็นพวกเรา ไวรัสอย่างเราสามารถซ่อนตัวได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นประตู โทรศัพท์ แก้ว ช้อนส้อม เมื่อคนมาสัมผัสของที่เราซ่อนตัวอยู่ ไวรัสอย่างเราก็จะเกาะไปบนมือคนคนนั้น เมื่อคนคนนั้นใช้มือไปสัมผัสที่ตา จมูก ปาก พวกเราก็จะสามารถเข้าไปในร่างกายของเขาได้ เมื่อไวรัสอย่างเราเข้ามาในร่างกายของคน คนคนนั้นก็จะป่วย และเหล่าไวรัสอย่างพวกเราก็จะสามารถยึดครองเมืองแสนสุขได้ ครูเตือนไวรัสเด็กว่า ไวรัสอย่างเราห้ามเข้าใกล้สบู่ อีกอย่างที่ควรรู้คือห้ามเข้าใกล้แอลกอฮอล์ เหล่าไวรัสได้เดินทางมาถึงที่เมืองแสนสุข ไวรัสหนึ่งตัวซ่อนที่ของเล่น เด็กๆมองไม่เห็น เผลอจับแน่นอน ไวรัสสองตัวซ่อนที่ประตู เด็กๆไม่ทันดู เผลอจับแน่นอน ไวรัสสามตัวซ่อนที่รถเข็น เด็กๆมองไม่เห็น เผลอจับแน่นอน ไวรัสสี่ตัวซ่อนที่ไม้ถู เด็กๆมองไม่ทันดู เผลอจับแน่นอน ไวรัสห้าตัวซ่อนที่เซเว่น เด็กๆมองไม่เห็น เผลอจับแน่นอน ตอนนี้เหล่าไวรัสก็ได้ซ่อนตัวอยู่ทั่วทั้งเมืองแสนสุขแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ไวรัสได้ซ่อนตัวอยู่ทั่วเมืองแสนสุขแล้ว เด็กๆที่น่ารักของคุณครูเฟิร์น ช่วยกันคิดหน่อยสิคะ ว่าจะทำยังไงกันดี แล้วพบกันใหม่ในนิทานตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ